สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรีบไปเก็บเห็ดแล้วก็รีบกลับบ้านใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงอยู่ในป่ากับพี่ที่รู้จัก
โอ้โห โคตรเยอะเลย
ดูดิเต็มเลยอ่ะ โอ้ยแกมาถ่ายเยอะๆนี่
นี่เก็บเลยพี่อุ่น เก็บเก็บเก็บ โห เยอะชิบหาย เก่งนะเนี่ยพี่อุ่นเนี่ยหาเจอ
นู่นนู่นตรงอีกนู่น
คนนั้นเฮ้ยโหเต็มเลย
เห็นไหมเนี่ยบอกไม่เยอะเยอะอยู่
โอ้โห เก็บตรงนี้แหละวะ โอ้ยโอ้ยจะเหยียบจะเหยียบจะเหยียบ ใช่ปะวะ ใช่นี่หว่าโหเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห ตรงนี้แหละ
ตรงนั้นก็มีหนุนเห็นไหมน่ะ
<laughs> ฟิล์มอะ
ดูดิดูดิ
ไหนวะเห็นไหมนะ ตรงไหนล่ะ
นู่นไงนั่นน่ะเห็นไหมน่ะเป็นเพี้ยเป็นเพี้ยขึ้นน่ะน่ะ
เขาชูตาแอเรียแล้วมั้ง เออ นี่ไง โอ้ ก็เห็นอยู่นะเนี่ย เก็บตรงนี้แล้ว เออ ใช่ มันก็มีจริงๆแล้วนี่หว่า ตรงนี้เนี่ย ทำไมไม่เห็นวะ เออ เนี่ย
เพื่อนมาแล้ว
เก็บตรงนี้แหละหนูเนี่ย เออ
เห็นไหม
ตรงนั้น ไหนวะ
นี่ไงดังๆมาเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเลย
เดี๋ยวไป
โอเคเดี๋ยวเข้าไปสำรวจก่อนนู่นนู่นแกเห็นไหมเต็มเลยน่ะนู่น
โอ้ยเนาะ คนเห็นก็เห็นจ้ะ เออ เห็นอยู่ เก็บไปก่อน แล้วค่อยไปหา
Det var kungen, Silvia och jag.
โอ้ยเก่งนะเนี่ย บัตรวิงเง
Ja,
เก่งจังเลย ได้ทรัดคันเตเรนมานะคะ แล้วก็อันนี้เอามาผัดแล้วก็ทำน้ำพริกเห็ด ใช่หรือเปล่า ตำพริกกระเทียมหอม แล้วก็ เออ ประมาณนั้นแหละ <laughs> แล้วก็อันนี้เดี๋ยวแช่ฟรีซไว้ ว่าจะต้มไข่มุก ยี่ห้อนี้หอมอร่อย อืม <laughs>